แบบเซนวันนี้คือวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2564 ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณ พบกับท่านผู้ฟังเช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็ยังคงเป็นพุทธภาวะ ดำรงอยู่กับสุขทุกสรรพสิ่ง วันนี้ก็จะเป็นตอนที่ 5 แล้วนะครับ พูดมาแล้ว 5 ตอน ตอนที่แล้วก็ ขอท้าความสักนิดหนึ่งว่าครั้งที่แล้วผมได้พูดถึงว่า ผู้ใดรู้แจ้งหรือประจักษ์แจ้งว่าสภาวะธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของกายและจิตว่างจากสภาวะและลักษณะใดๆและประจักษ์แจ้งอีกว่าจิตก็ไร้จิตหรือจิตไร้สภาวะใดๆส่งผลให้ผู้นั้น ไม่ต้องแสวงหา นิพพานรวมทั้งไม่ต้องมุ่งหวังที่จะทำให้ตนบรรลุถึงนิพพานหรือไม่ต้องทำจิตให้บรรลุถึงความว่างใดๆนะครับ แน่นอนหากใด ประจักษ์แจ้ง ว่าเวไนยสัตว์คือสรรพสัตว์และมนุษย์ทั้งหลาย บนโลกใบนี้ไม่มีลักษณะหรือสภาวะใดที่บ่งบอกว่าคือตัวตนบุคคลสัตว์ และชีวิตดังนั้นจึงไม่มีผู้ใดเกิดมาและ ปราศจากตัวตนที่ตายไป อีกทั้งประจักษ์แจ้งว่าไม่มีตัวตนของผู้ใดดำรงอยู่หรือไม่มีตัวตน หรือไม่ดำรงอยู่ ดำรงอยู่หรือไม่ดำรงอยู่ก็ไม่ใช่หมายถึงไม่ได้มี หมายถึง ไม่มีตัวตนของผู้ใดดำรงอยู่หรือไม่ดำรงอยู่ในธรรมชาติแห่งกายและจิต ผู้ใดเห็นประจักษ์แจ้งเช่นนี้ก็จะพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดทางเนื้อหนังตลอดไป เกี่ยวกับสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิตหรือจิตเดิมแท้นี้ ชาวพุทธแห่งนิกายทยานะชาหรือเซนแต่ละท่านในแต่ละยุคแต่ละสมัยอธิบายหรือบอกกล่าวแก่ผู้เป็นศิษย์แตกต่างกันตามภูมิธรรมและภูมิจิต ของศิษย์แต่ละคน ดังเช่นอาจารย์เซนท่านหนึ่ง กล่าวกับผู้เป็นศิษย์ว่าจิตคือพุทธะ พุทธะคือจิตพุทธะไม่ได้อื่นไปจากจิตจิตไม่ได้อื่นไปจากพุทธะ นี่พูดไปตามหลักของปรมาจารย์ฮวงโปนะครับคำสอนของปรมาจารย์ฮวงโปพูดว่าอย่างนี้ แต่เมื่อผู้เป็นศิษย์ ขอให้อาจารย์ท่านนี้อธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับจิตพุทธะหรือจิตเดิมแท้ ท่านอาจารย์กลับพูดตัดบทอย่างฉับพลันว่า ทั้งจิตพุทธะและจิตเดิมแท้ก็ไม่มีหรือไม่ใช่จิตพุทธะ และไม่ใช่จิตเดิมแท้แต่อย่างใดอีกทั้งยังกล่าวว่าสรรพสิ่งทั้งปวงล้วนแต่ไร้สภาวะไร้ลักษณะใดๆทั้งสิ้นเช่นเดียวกับกายและจิตก็ไร้สภาวะและไร้ลักษณะของกายและจิต ขอย้ำว่าที่กล่าวมาทั้งหมดข้างต้นก็คือหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาที่ว่าสัพเพธัมมาอนัตตาซึ่งมีความหมายว่าบนโลกใบนี้ไม่มีสรรพสิ่งใดดำรงอยู่หรือไม่ดำรงอยู่อีกทั้งสรรพสิ่งบนโลกล้วนแต่ไร้สภาวะไร้ลักษณะใดๆทั้งสิ้น นั่นก็คือสรรพสิ่งที่เราสัมผัสหรือเห็น หรือ ความเห็นที่ว่าสรรพสิ่งดำรงอยู่หรือไม่ดำรงอยู่หรือเป็นเช่นนั้น เช่นนี้หรือไม่เป็นเช่นนั้นเช่นนี้ล้วนเกิดจากความคิดปรุงแต่งทั้งสิ้น ดังนั้นทุกสิ่งบนโลกจึงเป็นมายา เหมือนพลายน้ำพยับแดดพูดหลอนเงาของรูป เหมือนเสมือนเงาของรูปที่คล้ายหรือเสมือนความจริงแต่ไม่จริง แต่ประการใดนะครับ เพราะเหตุที่สรรพสิ่งบนโลกล้วนแต่เกิดจากมนุษย์ ให้ค่าให้ความหมายหรือกำหนดชื่อเรียกขานกัน เพื่อความรับรู้และเพื่อความเข้าใจชั่วขณะนี่เองจึงกล่าวว่าสรรพสิ่งบนโลกล้วนแต่เป็นสิ่งสมมุติหรือเป็นสิ่งที่มนุษย์อุปโลกขึ้นทั้งสิ้น สำหรับผู้ที่รู้แจ้งต่อสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของสรรพสิ่งบนโลกหรือผู้รู้แจ้งโลกโลกวิทู ผู้นั้นย่อมเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าแท้จริงแล้วสรรพสิ่งในจักรวาลไม่มีแม้แต่ชื่อหรือสัญลักษณ์ ใดๆมาแต่เดิมและสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของสรรพสิ่งนั้นเปรียบประดุจดังความว่างหรือสุญญตา ทั้งนี้มนุษย์ไม่อาจจะรับรู้หรือมิอาจเข้าใจต่อสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของสรรพสิ่ง ด้วยประสาทสัมผัสทั้งหกคือสัมผัสไม่ได้ด้วยตาหูจมูกลิ้นกายและใจหมายถึงไม่มีสิ่งใดที่เราจะรับรู้ได้หรือสัมผัสได้และด้วยประสาทสัมผัสทั้งหมดทั้งหกดังกล่าวแล้ว สรุปว่าผู้ใดประจักษ์แจ้งหรือบรรลุถึงสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิตที่สมมุติเรียกว่าจิตเดิมแท้หรือจิตพุทธะหรือจิตประภัสสร หรือจิตหนึ่งผู้นั้นมิเพียงบังเกิดตื่นรู้หรือจิตสว่างไสวในวิถีทางอันเร้นลับแห่งจักรวาลเท่านั้น หากแต่ผู้นั้น ก็จะบังเกิดดวงตาเห็นธรรม ที่เรียกว่าจักขุธรรมหมายถึงผู้นั้นอย่างรู้หรือตรัสรู้ ต่อสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจักรวาล ว่าเปรียบเสมือนความว่างจากลักษณะและสภาวะใดๆคือสุญญตาซึ่งสภาวธรรมดังกล่าว คือสภาวธรรมที่อยู่เหนือคำพูดและเหนือรูปลักษณ์ใดๆทั้งสิ้น ทางด้านหลักธรรมคำสอนของชาวพุทธเถรวาทระบุว่าเนื่องจากผู้เป็นปุถุชนจิตมีกิเลสตัณหาราคะจิตของพวกเขาจึงบรรลุถึงนิพพานไม่ได้จึงจำเป็นต้องอบรมบ่มเพาะจิตหรือต้องมีการปฏิบัติ ธรรมเพื่อให้จิตหลุดพ้นจากสิ่งสมมุติ นั่นก็หมายความว่าต้องพยายามให้จิตหลุดพ้นจากสิ่งสมมุติที่เป็นนามธรรมเช่นกิเลสตัณหาราคะเป็นต้น จนกระทั่งจิตเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่าจิตวิมุตติ ที่หมายถึงจิตไม่ตกเป็นทาสของสิ่งสมมุติของชาวโลกอีกต่อไป สำหรับ ชาวพุทธนิกายทยานะชาหรือเซนทั้งในอดีตและปัจจุบันมิได้ เป็นผู้เป็นศิษย์มิได้ให้ผู้เป็นศิษย์หรือผู้ใดภาคเพียร หรืออบรมบ่มจิตหรือปฏิบัติธรรม อบรมจิตหรือปฏิบัติธรรม จึงอบรมจิตหรือปฏิบัติธรรมเพื่อให้จิตหลุดพ้นจากสิ่งสมมุตินั่นก็หมายความว่าต้อง พยายามให้จิตหลุดพ้นจากสิ่งสมมุติที่เป็นนามธรรมเช่นกิเลสตัณหาราคะเป็นต้น จนกระทั่งจิตเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่าจิตวิมุตติ ที่หมายถึงจิตไม่ตกเป็นทาสของสิ่งสมมุติของชาวโลกอีกต่อไป สำหรับชาวพุทธนิกายทยานะชาหรือเซนทั้งอดีตปัจจุบันและมิได้ให้ผู้เป็นศิษย์หรือผู้ใดภาคเพียร บำเพ็ญเพียรหรืออบรมบ่มเพาะจิตเพื่อปฏิบัติธรรมด้วยมรรควิธีใดหากแต่มุ่งและ ถ่ายทอดธรรมด้วยรัดสั้นตัดตรงคือการบรรลุถึงการอย่างหรืออย่างรู้ ว่าทุกคนล้วนมีจิตพุทธะหรือจิตมีพุทธภาวะเท่าเทียมกันหรือเสมอเหมือนกันอยู่แล้ว นอกจากนี้ชาวพุทธนิกายนี้คือนิกายฌานหรือเซนนะครับ ไม่กล่าวโอ้อวดว่าหลักธรรมคำสอนแบบใดหลักธรรมคำสอน ใดซ้ำล้ำลึก ที่สามารถบรรลุถึงได้อย่างฉับพลันเพราะอย่างยิ่ง ไม่พูดว่าธรรมะใดมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิต นอกจากนี้ชาวพุทธนิกาย <coughs> นี่นิกายเซนนะครับนิกายเซนนิกายฌานหรือฌาน ไม่พูดว่า ขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ต้องดำเนินชีวิตอย่างไร รวมทั้งไม่สอนให้ปล่อยวางหรือละทิ้งความเห็นผิดตลอดถึงไม่ยอมไม่สอนให้กระทำอย่างหนึ่งอย่างไร เพื่อที่จะให้สำเร็จมรรคผลหรือ ให้บรรลุ ธรรม อย่างฉับพลันหากแต่ ชาวพุทธนิกายทยานะฌานหรือเซนชี้แนะให้เราตระหนักรู้ ตามธรรมชาติ โทษครับตระหนักรู้ว่า ธรรมชาติ แห่งพุทธะที่มนุษย์และสัตว์มีอยู่นั้น ทุกคนสามารถเข้าถึงหรือบรรลุสภาวธรรมนี้ได้ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่และทุกคนมี โอกาสเข้าถึงหรือบรรลุถึงได้เท่าเทียมกันด้วยมรรควิธีปลดเปลื้อง ตนออกจากความคิดปรุงแต่งและหยุดแสวงหาพุทธภาวะจากภายนอกจิต ขอย้อนกล่าวถึงผู้ปฏิบัติธรรมตามคำสั่งสอน ขอกล่าวถึงการปฏิบัติธรรมตามหลักธรรมคำสั่งสอนของพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นชาวพุทธเถรวาทหรือชาวพุทธนิกายทยานะชาหรือเซนหรือไม่ว่าจะเป็นศาสนิกชนศาสนาใดก็ตามหนทางหรือแนวทางในการศึกษาและปฏิบัติธรรม ที่ถูกต้อง นั้นเพียงแต่เป็นผู้รู้จักจิตของตนเองนั่นก็หมายความว่าเพียงเข้าใจอย่างถูกต้องว่าสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิตหรือจิตเดิมแท้นั้นบริสุทธิ์ หรือประภัสสรมาแต่อยู่ในครรภ์มารดาหรือเมื่อแม้เราจะออกจากครรภ์มารดาแล้ว จิตของเราก็ยังมีธรรมชาติแห่งพุทธะอยู่เช่นเดิมไม่เปลี่ยนแปลง หากยามใดจิตพุทธะของเรา ถูกครอบงำด้วยกิเลส หมายถึงสิ่งที่ทำให้จิตเศร้าหมองนะครับหรือแม้แต่จิตเดิมแท้ถูกครอบงำอยู่ด้วยจิตที่คิดปรุงแต่งก็ตาม ความเป็นพุทธะก็ไม่ได้สูญหายไปไหนเฉพาะอย่างยิ่ง ต้องรู้ว่าจิตเดิมแท้นั้นเป็นอิสระไม่อยู่ภายใต้อำนาจใดๆ นั่นก็หมายความว่าเพียงแต่เข้าใจอย่างถูกต้องว่าสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิตหรือจิตเดิมแท้นั้นบริสุทธิ์หรือประภัสสรมาตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาหรือแม้แต่เราออกจากครรภ์มารดาแล้วจิตของเราก็ยังมีธรรมชาติแห่งพุทธะอยู่เช่นเดิมไม่เปลี่ยนแปลง หากยามใดจิตพุทธะของเราถูกครอบงำด้วยกิเลส ที่ทำให้จิตเศร้าหมองหรือแม้แต่จิตเดิมแท้ถูกครอบงำด้วยจิตที่คิดปรุงแต่งก็ตามความเป็นพุทธะก็ไม่ได้สูญหายไปไหน เฉพาะอย่างยิ่งต้องรู้ว่าจิตเดิมแท้นั้นเป็นอิสระไม่อยู่ภายใต้อำนาจความมีอยู่หรือไม่ใต้อำนาจของความไม่มีอยู่ก็ไม่ใช่ ว่าไปแล้วจิตเดิมแท้นั้นเป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือการสมมุติใดและบังเป็นสิ่งที่อยู่นอกเหตุเหนือผล ปราศจากการเปลี่ยนแปลงมันมีความสมบูรณ์ในตัวเองอีกทั้งมันเป็นอิสระจากเครื่องข้องทั้งหลาย ตลอดถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นปรากฏการณ์บนโลกของเราล้วนไหลเทมาจากจิตเดิมแท้ทั้งสิ้น ผู้ใดเข้าถึงสัจธรรมดังกล่าวนี้ ผู้นั้นได้ชื่อว่าเป็นพุทธองค์หนึ่งและผู้นั้นคือวีระมนุษย์คือครูของเทวดาหรือมนุษย์ทั้งหลาย ดังที่พระสังฆนายกเว่ยหลางแห่งนิกายสยานะชาหรือเซนผู้ดำรงตำแหน่งสังฆนายกองค์ที่6ของจีน เมื่อครั้งยังเป็นหนุ่มเว่ยหลางในวัยเบญจเพสก็ได้บรรลุถึงสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิต นั่นก็คือหนุ่มเว่ยหลาง หรือที่ต่อมาคือปรมาจารย์เว่ยหลาง บังเกิดดวงตาเห็นธรรมหรือเห็นแจ้ง ด้วยจิต ของตนว่าที่แท้ ทุกสิ่งในสากลโลกนี้ก็คือตัวจิตเดิมแท้นั่นเอง ไม่ใช่ สิ่งอื่นใด ขอย้ำนะครับว่า หนุ่มเว่ยหลางหรือที่ต่อมาคือปรมาจารย์เว่ยหลางสังฆปนายกองค์ที่6เกิดดวงตาเห็นธรรมหรือเห็นแจ้งด้วยจิตของตนว่าที่แท้ทุกสิ่งในสากลโลกนี้ ก็คือตัวจิตเดิมแท้นั่นเองไม่ใช่อื่นไกลและท่านพยังประจักษ์แจ้งชัดอีกว่าธรรมชาติเดิมแท้ของจิตนั้นไม่มีสิ่งใดดำรงอยู่หรือไม่ดำรงอยู่ในธรรมชาติเดิมแท้นี้ เฉพาะอย่างยิ่งสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของสรรพสิ่งก็คือความว่างหรือสุญญตาหมายถึงว่างจากสภาวะและว่างจากลักษณะใดๆนะครับ ขอย้ำว่าการบรรลุหรือการเข้าถึงอย่างถูกต้องเข้าใจอย่างถูกต้องถ่องแท้ต่อสภาวะธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิตนั้นไม่ต้องประพฤติปฏิบัติแบบหนึ่งแบบใดแต่เพียงตื่นรู้หรือประจักษ์แจ้งต่อพุทธภาวะ หรือประจักษ์แจ้งต่อจิตเดิมแท้เท่านี้เท่านั้น อีกทั้งต้องประจักษ์แจ้งว่าไม่มีใครจะบรรลุถึงอะไร เพราะสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิตสรรพสิ่งล้วนแต่ไร้ลักษณะไร้สภาวะหรือไร้สิ่งใดบนโลก ล้วนแต่ว่า ต้องแปลแจ้งว่าไม่มีใครบรรลุถึงอะไรเพราะสภาวะธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของสรรพสิ่งล้วนแต่ไร้ลักษณะและไร้สภาวะหรือ สรรพสิ่งบนโลกล้วนว่างจากสภาวะและว่างจากลักษณะ ใดๆดังกล่าวแล้วขอย้ำว่าสภาวะธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของกายและจิตนั้น ไร้สภาวะและไร้ลักษณะแห่งความเป็นตัวตนไร้สภาวะและลักษณะแห่งความเป็นบุคคลไร้สภาวะและไร้ลักษณะแห่งความเป็นสัตว์ไร้สภาวะและไร้ลักษณะแห่งความเป็นชีวิตด้วยเหตุนี้สรรพสิ่งบนโลกจึงเป็นมายาภาพประดุจดังภูตหลอนพรายน้ำพยับแดดเงาของรูปและเสมือนความฝันที่ไร้ความจริงแท้ สิ่งที่ควรกล่าวอีกประการหนึ่งในการเข้าถึงพุทธภาวะนั้นก็คือ การมองดูธรรมชาติแห่งตนว่ามิอาจเข้าถึงได้ด้วยเหตุผลและมิอาจเข้าถึงได้ด้วยความคิดปรุงแต่ง ตลอดถึง และมิใช่เข้าถึงด้วยความคิดปรุงแต่งอีกทั้งมิอาจจะแสวงหาจิตพุทธะได้ด้วยความรู้แบบแบ่งแยกสรรพสิ่งเป็นสิ่งคู่ หากแต่เข้าถึงพุทธภาวะของตนนั้นต้องอาศัยประสบการณ์ตรงของตนเองเป็นสำคัญ ดังที่พระสังฆยายกไว้หลากอธิบายเกี่ยวกับหลักธรรมคำสอน ของท่านว่าอิงอยู่บนรากฐานแห่งความไร้สภาวะ และไร้ลักษณะแห่งสรรพสิ่งเป็นสำคัญนอกจากนี้ท่านยังกล่าวอีกว่าในคำสอนของฉันคือท่านไว้หลางนะครับถืออจิตไว้ ไร้ความคิด และหลักการก็คืออยู่กับความคิดที่เรียกว่าอยู่กับจิต ไร้รูป ไร้รูป เว้ย ในคำสอนของฉันไว้หลางถืออจิต คือไร้ความคิดเรียกว่าอจิตเป็นหลักการถืออรูปไร้รูปเป็นหลักฐานถือเอาฐาน ถือเอาฐาน หมายถึงไร้ที่พึ่งพักพิงเป็นฐานสรุปว่าการรู้แจ้งหรือการบรรลุธรรมตามหลักธรรมคำสอนแห่งนิกายทยานะฌานหรือเซนก็คือการรู้หรือบังเกิดความเข้าใจหรือบรรลุถึงสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิตของตนด้วยปัญญาญาณกระนั้นการบรรลุหรือการเข้าใจนั้น ต้องไม่ใช่เกิดจากความคิดปรุงแต่งนั่นก็คือมิใช่เกิดจากพูด เอาเองหรือคิดเอาเอง การบรรลุหรือการเข้าถึงนั้นต้องไม่ใช่เกิดจากความคิดปรุงแต่งนั่นก็คือไม่ใช่เกิดจากพูดเอาเองหรือคิดเอาเองว่าเป็นเช่นนั้นหรือไม่เป็นเช่นนั้น นั่นก็หมายความว่าในการบรรลุธรรมหรือประจักษ์แจ้งต่อสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้แห่งสรรพสิ่งในจักรวาลว่าล้วนแต่ ว่างจากสภาวะและลักษณะใดๆที่สำคัญยิ่งก็คือ นั่นก็หมายความว่าในการบรรลุธรรมหรือประจักษ์แจ้งต่อสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้แห่งสรรพสิ่งในจักรวาลว่าล้วนแต่ ว่างจากสภาวะลักษณะสำหรับผู้ที่ได้เข้าใจอย่างถ่องแท้อีก ย่อมเห็นสภาวะดังกล่าว ย่อมเข้าใจต่อสิ่งสมมุติทั้งหลายว่าไร้ความจริงและสมมุติเรียกว่าผู้นั้นคือผู้บรรลุธรรมหรือ นิพพานฉับพลันโดยไม่ต้องรอชาติหน้าแต่อย่างใด ส่วนมรรควิธีสู่การบรรลุหรือการรู้แจ้งต่อสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิตดังกล่าว ผู้เป็นอาจารย์หรือเป็นกัลยาณมิตรมีมรรควิธีช่วยให้เข้าถึงเข้าใจหลายวิธีดังเช่นอาจจะ ใช้วิธีกระตุกจิตกระชากใจเพื่อให้บังเกิดการหยั่งรู้ต่อสภาวธรรมดังกล่าวเป็นต้นทั้งนี้ ในการเลือกใช้มรรควิธีอย่างหนึ่งอย่างใดนั้นก็แล้วแต่ความเหมาะสมหรือแล้วแต่เงื่อนไขหรือเหตุปัจจัยแต่ละคน สิ่งสำคัญก็คือสรรพสิ่งบนโลกล้วนแต่เป็นสุญญตาหรือเป็นอนัตตาทั้งสิ้นดังนั้น กายและจิตหรือขันธ์ห้าก็เป็นสุญญตาและอนัตตาคือว่างจากลักษณะและว่างจากภาระใดๆซึ่งสภาวะนี้ไร้สภาวะและไร้ลักษณะดังกล่าวนี้ไม่ได้หมายความว่าสามารถอธิบายให้เข้าใจด้วยถ้อยคำและภาษาทว่าแต่ละคนต้องเข้าใจอย่างถ่องแท้หรือประจักษ์แจ้งด้วยปรีชาญาณของตนเอง ทั้งหลายทั้งปวงที่กล่าวมานี้ทุกคนต้องประสบพบเห็นสภาวะและลักษณะดังกล่าว ด้วยตัวหรือตนเองของตน ทั้งหลายทั้งปวงกล่าวมา สิ่งสำคัญก็คือสรรพสิ่งบนโลกล้วนแต่เป็นสุญญตาและเป็นอนัตตาทั้งสิ้นดังนั้นกายและขันธ์ห้าก็เป็นสุญญตาและอนัตตาไม่ได้หมายความว่าสามารถอธิบายให้เข้าใจได้ด้วยถ้อยคำและภาษาทว่าต้อง แต่ละคนต้องเข้าใจอย่างถ่องแท้หรือประจักษ์แจ้งด้วยปรีชาญาณของตนเอง ทั้งหลายทั้งปวงที่กล่าวมานี้ทุกคนต้องประสบพบเห็นสภาวะและลักษณะดังกล่าวด้วยตัวเองหรือต้องมีประสบการณ์ตรงด้วยตัวเองไม่ใช่เพียงแต่รู้หรือคิดปรุงแต่งจากการอ่านการฟังการคิดการถามและการศึกษาจากครูบาอาจารย์หรือจาก การแสวงหาความรู้ใดๆก็ไม่ใช่ เหนืออื่นใดชาวพุทธนิกายชานะฌานหรือเซนกล่าวย้ำตลอดเวลาว่ามนุษย์ทุกคนล้วนมีปรีชาญาณพร้อมแล้ว ที่จะเป็นผู้ประจักษ์แจ้งต่อธรรมชาติแห่งพุทธะคือ หรือทุกคน ปรารถนาจะประจักษ์แจ้งต่อพุทธภาวะของตนเท่าเทียมกันหมายถึงสามารถ บรรลุมรรคผลเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าทั้งหลายหรือสามารถที่จะตรัสรู้เช่นเดียวกับองค์พุทธะทั้งหลายนั่นเอง สรุปว่าผู้ใดเห็นแจ้งอย่างถ่องแท้ต่อสภาวะธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิตว่าปราศจากสภาวะและลักษณะใดๆหรือว่างจากลักษณะและสภาวะใดๆทั้งนี้ผู้ใดเห็นแจ้งต่อสภาวะ ธรรมเช่นนี้ ผู้นั้นได้ชื่อว่าเป็นพุทธะองค์หนึ่งบนโลกใบนี้ เอาละครับก็มาถึงสุดท้ายก็ขอสรุปว่าการที่จะบังเกิดปัญญาญาณเห็นแจ้งต่อจิตเดิมแท้ดังกล่าว ก็ต้องอาศัยเหตุปัจจัยที่เหมาะสมและอาศัยครูบาอาจารย์หรือกัลยาณมิตร ช่วยกระตุกจิตกระชากใจจนจิตลุกโพลงโพล่งอย่างฉับพลันในเวลาหนึ่งเวลาใด ตลอดถึงเห็นประจักษ์แจ้งว่า ตัวจิตดำรงอยู่เป็นพุทธภาวะตามธรรมชาติอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องไขว่คว้าหรือไม่ต้องแสวงหาพุทธะจากที่ไหนอีกจบ ตอนนี้แล้วนะครับคือตอนที่6โทษตอนที่5เลย ตอนที่5นะครับ มาพรุ่งนี้ก็จะขึ้นเรื่องใหม่ ชื่อว่าธรรมวิถีแบบเซน พรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็ขอยุติเพียงแค่นี้นะครับ สำหรับท่านผู้สงสัย ไม่เข้าใจนะครับอยากจะสอบถาม อยากแสดงความคิดเห็นอะไรก็ตามทีนะครับ ก็ขอให้ ติดต่อกับผมที่หมายเลข 0891 089126 0689 นะครับ 09 089นะครับโทษครับ 0891260689 นะครับ และ 025133279 นะครับ เอาละครับวันนี้ก็ สมควรแก่เวลาแล้วผมก็ขอยุติเพียงแค่นี้นะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีครับ